คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็อยู่ที่ปักหลักสิบบน สองสูตรเหมือนเดิมนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว สิบสองงวด ก็เป็นสูตรเก่านะครับ หนึ่งสูตรกับสูตรใหม่ หนึ่งสูตร สูตรเก่าก็คือสูตรที่สองนะครับ ที่เข้ามาของงวดก่อน ที่ให้ไว้นะครับ ส่วนสูตรแรกไม่เข้านะครับ พอจับชนกัน ก็เลยไม่ได้ตัวนั้นนะครับ เราก็มาหาสูตรแรกกันใหม่นะครับ สูตรแรกที่ใช้นะครับก็คือ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบล่างบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกสอง ก็ใช้สี่หลักนะครับ บวกด้วยเลขคงที่อีกห้าตัว ก็ได้ห้าเลขนะครับ สูตรที่สองนะครับ ก็คือสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับ ที่เข้ามา เข้ามาก็เป็นเลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้นะครับที่เข้ามาของงวดก่อน หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่างบวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสอง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ สัก สามสี่ งวดนะครับ ก็จะเข้าของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กันเลย เราจะหาของวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนไปหนึ่งงวดนะครับ ใช้ของวันที่ หนึ่ง ธันวาคมนะครับ เป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก หก หก เก้า แปด สี่ สาม เลขท้ายสองตัว หก หนึ่ง สูตรแรกนะครับ หรือสูตรที่หนึ่งนะครับที่ใช้นะครับ ก็ใช้สี่หลักบวกกันนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบล่างบวกสิบล่าง แปดบวกแปดบวกหกบวกหก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ สิบหกบวกหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกก็ยี่สิบแปด ใช้เฉพาะเลขแปดนะครับที่เป็นหลักหน่วย นำแปดไว้บวกเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก ก็จะได้ห้าเลขนี้นะครับ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก ผ่านไปแล้วนะครับของสูตรที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบน บวกสิบล่าง แปดบวกแปดบวกสี่บวกหก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสี่ ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก ใช้เฉพาะเลขหกนะครับที่เป็นหลักหน่วย นำหกนะครับบวกกับเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สูตรที่สองนะครับก็จะได้หก เก้า หนึ่ง สอง สี่ จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ มีสองข้อแม้เหมือนเดิมนะครับสูตรปักหลักนะครับสองสูตรชนกัน ใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ หรือนำสองสูตรนะครับมาชนกัน แต่ทั้งสองสูตรต้องเข้านะครับ อย่างงวดนี้นะครับนำสองสูตรชนกัน เลขแปดไม่มีนะครับตัวแรกที่เหมือนกันนะครับก็คือเลขหนึ่ง ตัวต่อมาเลขสอง เลขสี่ แล้วก็เลขหกนะครับ ในงวดนี้นะครับสองสูตรชนกันนะครับเหมือนกันอยู่สี่เลข หนึ่ง สอง สี่ หก ไปดูผลกันนะครับสิบหกธันวาคม รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม เลขท้ายสองตัว สอง หนึ่ง สูตรที่เราหานะครับ สิบบนนะครับ เลขหก อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างงวดต่อไปนะครับ หาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สาม เลขท้ายสองตัว สอง หนึ่ง มาทำสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับแปดบวกแปด บวกสองบวกสอง แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับนำศูนย์ไปบวกกับเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก แล้วก็หกนะครับบวกสองคงที่ได้แปด มาทวนสูตรแรกกันก่อนนะครับ ใช้สี่หลักนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก สิบล่างบวกสิบล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกสาม บวกหนึ่งบวกสองบวกสอง ในงวดนี้ก็จะได้ศูนย์ สาม สี่ หก แปด ต่อไปหาสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง แปดบวกแปด บวกหก บวกสอง แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่นะที่เป็นหลักหน่วย นำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้า บวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง มาทวนสูตรที่สองกันนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบน บวกสิบล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสอง ก็นำสองสูตรนะครับชนกันนะครับ ตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตรก็คือเลขศูนย์ เลขสามไม่มีนะครับเลขสี่ มีนะครับเลขสี่ ตัวต่อไปก็เลขสี่นะครับ เลขหกไม่มีเลขแปดไม่มี เจ็ด เก้า สองก็ไม่มี วันนี้ก็ได้สองเลขด้วยกันนะครับของวันที่สองมกราคม ผลนะครับวันที่สองมกราคมรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สิบบนนะครับที่เราหา เข้าเลขศูนย์นะครับ ถูกนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ สามงวดพอนะครับตัวอย่าง หาวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สองมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง สองบวกสอง บวกห้าบวกห้า สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ ใช้เลขสี่นะครับหลักหน่วยนำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สูตรแรกก็ได้สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ สองนะครับห้าเลข ไปสูตรที่สองกันนะครับ สองบวกสอง บวกศูนย์บวกห้า สองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า นำเก้าไปบวกเลขคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองใช้เฉพาะเลขสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด สูตรสองก็จะได้เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด ห้าเลขนะครับ นำสองสูตรชนกันนะครับเราต้องการน้อยชุดนะครับ เลขสี่นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขเจ็ดนะครับ เลขแปด ไม่มีนะครับ เลขศูนย์ก็ไม่มีอีกตัวก็จะเป็นเลขสอง เก้าไม่มีคู่ห้าไม่มีคู่นะครับ วันนี้ก็จะได้สามเลขนะครับสิบเจ็ดมกราคม สี่เจ็ดสอง ผลนะครับวันที่สิบเจ็ด วันที่หนึ่งออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม สิบบนนะครับเลขเจ็ด อยู่ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิตินะครับทั้งหมดสิบสองงวดนะครับที่เข้ามา สูตรแรกนะครับฝั่งซ้ายสูตรที่สองอยู่ฝั่งขวานะครับสิบสองงวดเท่ากัน สูตรแรกเป็นสูตรใหม่นะครับส่วนที่ ส่วนสูตรที่สองเป็นสูตรเก่านะครับเข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อน ก็เทียบกันตรงนี้ได้นะครับเข้าหลักไหนกันบ้างนะครับ ได้เลขอะไรกันบ้างนะครับก็ดูจากตรงนี้ได้ อย่างงวดนี้นะครับศูนย์ สาม สี่ หก แปด มีเหมือนกันก็คือสี่ หกนะครับสองเลข เข้ามาก็จะเป็นเลขสี่นะครับหลักสิบบน มาดูของจริงกันนะครับ งวดที่จะหานะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม เจ็ดบวกเจ็ด บวกสองบวกสอง เจ็ดหลักร้อยนะครับสองครั้งนะครับแล้วก็สิบล่างอีกสองครั้ง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขแปด นำแปดไปบวกเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ แล้วก็สี่บวกสองคงที่นะครับได้หก สูตรแรกนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะได้แปดหนึ่งสองสี่หก หาสูตรที่สองกันต่อนะครับ เจ็ดบวกเจ็ด บวกเจ็ดบวกสอง เจ็ด สองตัวแรกเป็นหลักร้อยนะครับ เลขเจ็ดตัวนี้คือสิบบนแล้วก็สิบล่างเลขสอง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสาม ใช้เฉพาะเลขสามนะครับนำสามไปบวกกับเลขคงที่ สามบวกศูนย์คงที่ได้สาม สามบวกสามคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง สูตรที่สองก็จะได้สามหก แปดเก้าหนึ่ง ก็ได้ครบแล้วนะครับทั้งสองสูตรนะครับก็จับชนกันนะครับใช้ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเลขแปดนะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขหนึ่งนะครับ เลขสอง ไม่มีนะครับ เลขสี่ ก็ไม่มี อีกตัวก็จะเป็นเลขหก สามไม่มีเก้าไม่มีคู่นะครับ หนึ่งกุมภานะครับก็จะเหลือสามเลขด้วยกันนะครับสองสูตรชนกัน เลขแปดเลขหนึ่งแล้วก็เลขหก สรุปนะครับ ปักหลักสิบบน งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขหก แล้วก็เลขแปด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับ หนึ่งสูตรนะครับสูตรใหม่ สูตรที่สองเป็นสูตรเก่านะครับ ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับ ติดตามช่องของเราเอาไว้ได้นะครับสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า อยากได้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันไว้นะครับเดี๋ยวจะทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ